นี่มีแต่แมลง นี่เป็นจอผนังเป็นแมลงเลย โอ้ยแจ๋ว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 
แมลงหาง
ไหนไหนดูมั่งสิดูมั่งสิ แมลงหางหนีบ เฮ้ยเหมือนแมงสาบเลย
ใช่
หางเขาก็จะเป็นแบบ เหมือนเป็นครีมอะเนี่ยไว้หนีบอย่างเงี้ย แมลงหางหนีบ โอ้ยออกมาเต็มเลยเนี่ยออกมาเต็มเลย โอ้โหปลวกเยอะ
มินินฟินเฟอร์
ตอนนี้เราอยู่หน้าห้อง Bug Wonders นะนี่ข้างในจะมีแมลงนะแล้วมีแบบความรู้ของแมลงต่างๆนะแมลงตัวนี้เป็นพันธุ์อะไรน่าสนใจขนาดไหนนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยค่ะบ๊ายบาย
มินินพร้อมไหมพร้อมไหม Bug Wonders อ้าววิ่งเข้าไปเลยลุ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 ย โอ้ยนี่มีแต่แมลง นี่เป็นจอผนังเป็นแมลงเลย โอ้ยแจ๋ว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  นี่มีช่องไว้ส่องแมลงเหรอไหนไหนมินินเจออะไรเจอตัวอะไร ฮะฮะ นี่นี่นี่ ให้ดูข้างใน โอ้มองไม่เห็นอุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ตัวอย่างนี้เลยนี่มวนพิฆาต โอ้ย นี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไร
แมลงหาง
ฮะ
แมลงหาง
ไหนไหนดูมั่งสิดูมั่งสิ แมลงหางหนีบ เฮ้ยเหมือนแมงสาบเลย
ใช่
หางเขาก็จะเป็นแบบ เหมือนเป็นครีมอะเนี่ยไว้หนีบอย่างเงี้ย แมลงหางหนีบ ไหนช่องนี้อะไรอะไรซ่อนอยู่อะไรซ่อนอยู่
ข้าว
อะไรนะ
ตั๊กแตนตำข้าว
ตั๊กแตนตำข้าวไหน
มันกำลังตำข้าวอยู่
อ๋อนี่ไงตั๊กแตนตำข้าว
นี่ไงตรงนี้จะมีคำอยู่
อ๋อนี่เขามีตัวหนังสือบอกนี่ตั๊กแตนตำข้าวนี่เจ้าแห่งการพรางตัว โอ้โห ตรงนี้อะไรมินอะไรอ่ะ อ๋อนี่วิ่งไล่จับแมลงวิ่งไล่จับแมลงฮะ เอาเลยเต็มที่เลย อ๋อนี่ให้เราสัมผัสได้อ่ะ
มินินฟินเฟอร์
เอายังไงยังไง นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อ๋อถ้าโดนมันจะมีเสียง โอ้นี่เต็มเลยนี่เต็มเลย โอ้มดอ๋อนี่ไงอ๋อปลวกนี่คือปลวก มินิน ladybug อะ ladybug มินินบอกไปนู้นแล้วไปนู้นแล้วโอ้นี่ผึ้งตัวใหญ่ โอ้โหนี่วิ่งพลาดเลย โอ้ย เนี่ยมินิน ladybug ladybug นี่มีชื่อขึ้นมาเลยแบบนี้เลย โอ้ดีมากอ่ะดีมากอ่ะ เนี่ยแมงปอเหรอ มินินแตะปลวกหน่อยปลวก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 แล้ว นี่ปลวกตรงนี้ปลวก เหมือนมดเนี่ย อ่ะแตะมันหน่อยแตะมันหน่อย อ๋อนี่แตะตรงล่างเลยครับนี่ปลวก ผู้ช่วยย่อยสลาย โอ้ยออกมาเต็มเลยเนี่ยออกมาเต็มเลย โอ้โหปลวกเยอะ ชันโลงเหรอตัวอะไรฮะ เหมือนผึ้งเหมือนผึ้งอ๋อที่มันแบบ ที่มันเป็นสะสมไอ้เมือกเหนียวเหนียวอ่ะ นี่ไม่ได้ชอบอ่ะจิ้งหรีดจิ้งหรีดนักดนตรียามราตรี นี่ตรงนี้มีแบบเป็นกระโจมด้วยนะนี่ไว้แบบเหมือนเรานอน ฟังเสียงแมลงตอนกลางคืนน่ะ โอ้ยนี่ผีเสื้อผีเสื้อไหนครับ ขอไปแตะหน่อยขอไปแตะหน่อย ปิ้ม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  Bug Wonders นะโอ้นี่เป็นแหล่ง รวมแมลงและให้ความรู้นะนี่เด็กๆชอบมากสนุกสนานนะ นี่ได้อยากรู้ว่าตัวแมลงตัวนี้ชื่ออะไรก็ไปแตะนะแล้วมันก็มีชื่อมาบอกมี คำอธิบายบอกนะโหดีมากดีมากอ่ะ นี่ให้ชมบรรยากาศรอบๆอีกทีนะครับ Bug Wonders นะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจลองมาเล่นได้นะ วันนี้มินิบอกว่าสนุกสนานมากนะครับ ขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับบ๊ายบาย
มินินฟินเฟอร์